ทำไมถึงไม่ถึงจุดคือได้รับคำสั่งให้ทำลายของเหล่านี้ทิ้งแต่ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนอันนี้เดาเองนะ
อ่าฮะ
ก็เผาแม่งเลยอย่างนี้ปะ
อ๋อ
คือแบบ
เผาแม่งเลย
อันนี้ <laughs> ก็เอาศาลก็ขึ้นศาลแล้วอะไรแล้วก็อาจเข้าใจว่าคงจะถึงจุด
เออ อืม
สิ้นจุดหนึ่งที่ทางการบอกว่าเฮ้ยต้องขนย้ายนะต้องเอาไปทิ้งเอาไปกำจัดนะแต่ไม่รู้จะไว้ไหนไง
ค่ะ อืม อืม คือเอิญพูดในเชิงคือเอิญพูดเอิญพูดก็คือตอนนั้นนะที่พี่ลงไปนี่นะ
แล้วก็เลยเผาแม่งเลย
ปลาที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้นะมันเป็นบ่อปลาคือปลาที่ตายแบบผุดแบบลอยเป็นตัวเป็นตัวเลยนะแล้วก็
อืม
ที่ที่หลังโรงงานของเขาเนี่ยจะติดกับ
อืม
ไร่ยางพาราของชาวบ้านก็จะเห็นเลยว่าน้ำเนี่ยมันเป็นแดงๆแบบ
เหมือนสนิมเหรอ
มันเออเป็นสนิมแล้วก็น้ำมันเหมือนจะมีความเป็นกรดอ่ะคือมันมันมัน
อืม แปลว่ามีสารโลหะหนัก
คือมันจะมีสภาพใช่แล้วก็มันก็มันก็ตรงก็คือว่าพอเขาไปตรวจพบของหน่วยงานหน่วยงานเนี่ยเขาเข้าไปลงพื้นที่เขาไปตรวจเนี่ยเขาก็จะเจอว่าเออเนี่ยสิ่งปนเปื้อนที่มันอยู่รอบๆโรงงานเนี่ยก็คือมันมีพวกสารโลหะหนักเต็มไปหมดเลยแคดเมียมปรอทอะไรพวกเนี้ยมีเยอะมากแล้วก็ชาวบ้านก็รวมตัวกันฟ้องฟ้องจนสุดท้ายเนี่ยมันประมาณสิบกว่าปีแล้วเนี่ยมันก็มันเหมือนกระบวนการในการแก้ไขปัญหานะมันเดินแต่ว่ามันช้ามากจนกระทั่งมันนำมาสู่ไฟไหม้ในวันนี้
ถ้างั้นมีกรดด้วย อืม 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 ทำไมถึงไม่ถึงจุดคือได้รับคำสั่งให้ทำลายของเหล่านี้ทิ้งแต่ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนอันนี้เดาเองนะ
อ่าฮะ
ก็เผาแม่งเลยอย่างนี้ปะ
อ๋อ
คือแบบ
เผาแม่งเลย
อันนี้ <laughs> ก็เอาศาลก็ขึ้นศาลแล้วอะไรแล้วก็อาจเข้าใจว่าคงจะถึงจุด
เออ อืม
สิ้นจุดหนึ่งที่ทางการบอกว่าเฮ้ยต้องขนย้ายนะต้องเอาไปทิ้งเอาไปกำจัดนะแต่ไม่รู้จะไว้ไหนไง
ค่ะ อืม อืม คือเอิญพูดในเชิงคือเอิญพูดเอิญพูดในเชิงหลักการแบบนี้ก่อนนะคะว่าหลังจากที่โรงงานวินโปรเซสเนี่ยถูกฟ้องเนี่ยนะคะมันก็มีการตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งแล้วก็มีคณะจังหวัดทำงานก็คือ
แล้วก็เลยเผาแม่งเลย เออ แล้วเขาบอกไหมว่าเอาไปทำอะไรเก็บกำจัด
เขาบอกก็คือว่ามันมีคำสั่งของศาลระยองเลยว่าทางเจ้าของโรงงานนี้จะต้องเอาของเสียที่อยู่ภายในโรงงานเนี่ยไปกำจัด
อืม ไปไหนไปกำจัด
ไปกำจัดในโรงงานอุตสาหกรรมที่รับกำจัดและฝังกลบอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
อื
รวมไปถึงคุณจะต้องฟื้นฟูทุกอย่างซึ่งสถานะของเจ้าของโรงงานวินโปรเซสในเวลานี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของที่ล้มละลายไปแล้ว
ม อืม ล้มละลาย อ่าไม่มีเงินแหละถ้างั้น
แล้ว ใช่แล้วก็อาคารโรงงานที่ดินเนี่ย ตกเป็นเป็นตกเป็นทรัพย์สินของธนาคารแห่งหนึ่งไปแล้ว
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้วินโปรเซสเนี่ยอยู่ในสถานะที่เหมือนเหมือนบุคคลที่คือเวลาเราล้มละลายมันก็เหมือนอยู่ในอยู่ในคนเป็นบุคคลที่ไม่มีความสามารถในการที่จะ
อืม ใช้จ่าย
ฟื้นฟูตรงนั้นแล้วก็ชำระค่าเสียหายให้กับชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายถึง
อืม
สี่สิบเจ็ด
อืม
ล้านบาท
อืมครับ
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ก็คือว่า
อันนี้ข้อสังเกตนะมันอาจจะไหม้จากสาเหตุความร้อนก็ได้นะแต่ว่าสาเหตุที่บอกว่าเขาเผาเพื่อ กำอ่าเนี่ยมันทางตันแล้วว่าไม่รู้จะไปกำจัดไหนก็เผาอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะที่พูดเนี่ย
คือจริงๆข้อสันนิษฐานนี้ไม่ใช่แค่ทัดหรอกแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็จับจ้องเพราะว่าการตรวจสอบเบื้องต้นของโรงงานนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าโรงงานนี้มันปิดกิจการไปนานแล้วมันมีการระงับจ่ายไฟไปนานแล้วพูดง่ายๆก็คือว่าถ้า
อืม อืม ครับ
ประเด็นที่เขาบอกว่าเอ๊ะหรือจะเกิดจากไฟไหม้ลัดวงจรประเด็นนี้เขาบอกว่าเขาตัดทิ้ง
อืม อืมเพราะว่ามันไม่มีมันตัดไฟไปนานแล้วอ่า
ใช่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่เหลือก็คือมันก็เลยพุ่งเป้าไปที่ว่านี่เป็นวิธีการของการ
หรอ โห
กำจัดหลักฐานหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าโรงงานที่ก่อมลพิษแบบนี้เนี่ยแล้วตอนนี้มีของเสียอันตรายอยู่ในโรงงานเยอะมาก
อืม
ของเสียทั้งหมดเหล่านี้คุณจะทิ้งไว้เลยไม่ได้คุณจะต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนหลายล้านบาทเพื่อเอาไปกำจัดอย่างถูกต้อง
อืม อืม อืม
เบื้องต้นที่เอิญเช็คข้อมูลมาตอนนี้นะคะคือได้ข้อมูลเอกสารหลักฐานของบริษัทวินโปรเซสค่ะเมื่อปีที่แล้วทัดเขามีการทำหนังสือสัญญาว่าจ้างบริษัทแห่งหนึ่งขอสงวนชื่อเอาไว้
อืม
ก็คือบริษัทวินโปรเซสพูดง่ายๆก็คือว่าตัวเองเนี่ยมีคำสั่งจะต้องให้นำของเสียที่อยู่ภายในโรงงานแห่งนี้ไปกำจัดให้ถูกวิธีทั้งหมด ซึ่งโรงงานวินโปรเซสเนี่ยก็มีการทำหนังสือสัญญาว่าจ้างบริษัทแห่งหนึ่งขึ้นมารับเขาโดยว่าจ้างกันเงินอยู่ประมาณแปดล้านห้าแสนบาทไม่รวมภาษีนะภาษีอยู่ประมาณเกือบหนึ่งล้านบาทอ่ะถ้าตีกลมๆก็ประมาณเก้าล้านประมาณนี้
เก้าล้าน ต้องจ่ายเก้าล้าน
จะต้องจ่ายเก้าล้านให้กับบริษัทแห่งนี้
อืม
โดยในสัญญาระบุนะคะเอิญอ่านเอกสารมาคือในสัญญาระบุว่าวินโปรเซสเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเขาทั้งหมดสี่งวด
อืม
และงวดสุดท้ายที่จะต้องจ่ายเนี่ยก็คือหลังจากที่โรงงานรับกำจัดแห่งนี้ทำทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าในเอกสารที่ทำสัญญาซื้อขายกันครั้งนี้มันเขียนเอาไว้
อืม ครับ
ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแม้จะเป็นอุบัติเหตุจากการจงใจหรือไม่จงใจ
จ่ายประกันเหรอ
บริษัทแห่งนี้จะต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด
บริษัทที่เขาอ่าที่รับรับกำจัดกากจากเนี้ย
ที่ไปรับ ใช่ จะต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด
โหรับผิดชอบคือก็คือเงินที่จ่ายไปอาจจะต้องคืนเจ้าของเหรอ
อ่า คือในในเอกสารนะมันเขียนไว้แบบนี้เอิญไม่แน่ใจว่าเวลาทางภาษากฎหมายเขาจะตีความแบบไหนแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าในเวลานี้เนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นมาจริงๆคำถามก็คือคำถามโตๆว่าเอ๊ะใครจะได้ประโยชน์
คืนบริษัท เออ อ
ใคืรจะได้ประโยชน์จากการที่โรงงานแห่งนี้ไฟไหม้เพราะว่ามูลนิธิบูรณนิเวศนะคะเขามีการโพสต์ใน
ม อืม
Facebook เลยแล้วเขาก็ขึ้นภาพที่น่าสนใจแล้วเขาก็บอกเลยนะว่า
อืม
ไฟไหม้ครั้งนี้ สิ่งที่มันฟ้องอยู่แล้วคุณจะทำลายหลักฐานนี้ไม่ได้ก็คือซาก
อืม
เพราะว่าโรงงานแห่งนี้เก็บสารเคมีอันตรายเอาไว้เยอะมากแล้วซากเนี่ยมันหลงเหลืออยู่ซึ่งมันบ่งบอกเอาไว้ว่านี่ไงคือ
อืม
สารสารเคมีอันตรายที่คุณเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ